ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัด ยโสธรนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าโทรสั่งจองออนไลน์นะคะ โอนตังมาจองแล้วก็จะส่งให้เลยนะคะ เป็นเครื่อง อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ พร้อมโครงจักรเพชรทำสีนะคะ ตัวนี้นะคะจัดส่งให้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ลูกค้าสนใจอยากได้ครบเซตแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ อี ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ พร้อมโครงจักรเพชรทำสีนะคะ ราคานะคะเซตนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท รวมค่าจัดส่งก็เป็น สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ จัดส่งลูกค้าที่ อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ จะเปลี่ยนจากล้อเหล็กเป็นล้อยางนะคะนั้นเราก็จัดให้เลยลูกค้าบอกว่าจะใช้สูบน้ำไม่เอาล้อเหล็กนะคะ จัดให้ตามคำขอนะคะ ล้อยางนะคะ เปลี่ยนให้ เป็นล้อยางมือสองเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนให้เลย จะใส่แทนตัวนี้นะคะ ร้านเราก็ขายอุปกรณ์นะคะรถเดินตามรถแทรกเตอร์ แล้วก็มีบริการจัดส่งด้วยลูกค้าอยากได้แบบไหนโทรมาคุยกันนะคะ ตัวนี้ช่างผายจัดให้นะคะ ช่างผายจะเปลี่ยนล้อเหล็กออกแล้วก็ใส่ล้อยางค่ะ ขอบคุณ ลูกค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร มี บริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลย ลูกค้าอยากได้นะคะ โทรมาคุยนะคะ โทรมาสอบถามราคานะคะ คุยกันได้เลยอยากได้รุ่นไหนนะคะ นี่โชเฟอร์เรานะคะ จัดส่งที่ไหนคะวันนี้
เลิงนกทาครับบ้านมนเทียนเลยครับวันนี้
เลิงนกทา วันนี้จัดไปอีก
บ้านมนเทียนเขียนคืน
โอ้ ตัวนี้เช็คให้พร้อมใช้งาน มีหลากหลายตัวหลากหลายรุ่นนะคะ รถไถเดินตาม อยากได้ขุบใบ นั่งนะคะ ขุบย่ำนานะคะ ตัวนี้อยู่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ นำเสนอขุบด้วยนะคะ ล้อเหล็ก ล้อยาง ล้อกันจมรุ่นต่างๆ ร้านเรามีนะคะ มีมีมี เช็คให้พร้อมใช้งานเลยขอบคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามและรับชมร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ